แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์และเทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เป็นแผนกวิชาชั้นนำที่มุ่งสร้างสรรค์และผลิตบุคลากรของประเทศ ให้มีความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ จากคณาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน มุ่งเน้นงานปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะจริง คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ จากแหล่งความรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และเทคโนโลยีให้มีความก้าวทันยุคสมัย แผนกอิเล็กทรอนิกส์และเทคนิคคอมพิวเตอร์ ไม่เป็นเพียงแผนกวิชาที่มอบองค์ความรู้และฝีมือในงานปฏิบัติที่ควบคู่กับคุณภาพทางวิชาการแล้วนั้น เรายังสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดี ปลอดภัย และกิจกรรมนักเรียนที่หลากหลาย ทั้งทางด้านกีฬาและนันทนาการ เพื่อพัฒนาการการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ทุกด้าน มอบความรู้และความสุขที่งดงาม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และการสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม กับความภาคภูมิใจในการเป็นผู้มีจิตอาสาแห่งการสร้างประโยชน์ต่อคนรอบข้าง เมื่อจบไปแล้วสามารถทำงานได้หลากหลาย เช่น ช่างเทคนิค ผู้ประกอบการโทรคมนาคม การประกอบกิจการเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์ งานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่างๆ งานเกี่ยวกับระบบแสงสีเสียง หรือสามารถนำความรู้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์และเทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เราพร้อมที่จะปลูกความรู้ความสามารถ บ่มเพาะคุณธรรม มอบความทรงจำและความประทับใจ แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์และเทคนิคคอมพิวเตอร์ เรารอให้คุณก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต